จ้อต่อจ้ามคน เจ้นะโอ้ จ้า หนึ่งสองสามเจ้ลงเหรอลงเหรอลงว่าจ้ามเหรอ ขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วเอ้ยพวกเราไปมาเคียงอันนี้
มา แค่นี้ตัวเดียวไปนู้น
นี่พวกเรารักกันจริงก็เรียกรักกันจริงพวกเรา ป้าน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 แต่นี่นะ มาเร็วเชิญมาลองเพลงสักคน เราจัดเจนพวกเรา เอาไอ้สักคนนี่ขึ้นก่อนนี่ เดี๋ยวอะไรคนรอบผมบอกไม่มีตรงนี้เอาแต่รอบคนนี้ผมมาลองเป็นคนเดียวที่พวกเลยเลย เอาก็เชิญกันก็เชิญพี่มั่ง ก็เชิญนะก็เชิญ นะก็เชิญ นี่ช่อต่อคนหลุนไหมนะครับเห็นไหม ร้อยเลยพวกเรา ก็คุณหมาก็คุณหมา ใช่มาแย่งอ่ะ ตุ้มเหลวที่มาลองได้อยู่ตรงคนเดียวนี่พวกเลยบอกให้ลองคนเดียวผมเห็นจริงๆโน่จอยังเรียบร้อยไหม จอเรียบร้อยไม่มีปัญหาเลยเอาไม่ปลื้อ ก็เราตอนนี้ตีเก้าเราเลิกเราปิดนะครับเราจะไม่นู่นแล้วตีเก้าตีแปดถึงปุ๊บต้องไปหนักก้อนก่อนเดียว ปุ๊บไปถุงตลาดดู อันนี้นกปากอันนี้นกปากกบเฉยอันนวลได้เบียร์เอาก็เจนเล็กนิดก่อนป่าเทศนิดก่อน
นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวชุมชนวัดคีรีนะครับ สำหรับผมนะครับ กาเวียนอยู่ทุกวันนั่นนี่ลาดลงกันมีไรนั่นนะโตบอกเรียกห้าได้เลยเรียกได้เลยกับสิ่งเลยที่สามารถช่วยเหลือได้ช่วยเหลือแน่นอนนะครับ ที่ให้เกิดกับ เอกภาพของชุมชน นะครับไม่ต้องกลัวนะรวมผม มีอะไรจะได้ทุกเวลา นะครับไม่ว่าเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องผมก็จับชิ้นได้ก็ได้ว่าผมตำรวจเขาไม่รู้อยู่แล้ว ได้ทุกด้านนะครับการตอนนี้ฟังเพลงก่อนก่อนเราเล่นหมาครับเดี๋ยวไม่ดี ก่อนเล่นกันเวลา <laughs> ไม่ต้องมาเสียงคนก่อนก่อนง่ายเวลาแก่ๆถึง ก็จะรับฟังกับเพลงของคนล่อๆก็เป็นประรอง ขอเป็นพระรองของน้องสักคน เพราะรู้ว่าตนพระเอกไม่ได้ ได้แค่พระรองอย่างนี้พี่ขอพอใจ รอว่าวันใด จะได้เลื่อนชั้น ขอเป็นพระรองของน้องเนื้อนวล ถึงไม่คู่ควรก็ไม่ไหว วัน เฝ้าคอยเฝ้ารอเฝ้าหวัง ดังเดือนตะวัน คงจะมีวันที่ฟ้าเลี้ยว มอง เฝ้ารอวันนั้น วันที่เววา วันที่โศกาน้ำตาท่วมห้อง พระเอกทำงาน น้ำตาไหลนอง จะมีพระรองคอยเช็ดน้ำตา ขอเป็นพระรองของฝันทีวี คอยฟ้าพระนี้จะลงพื้นลา วันที่ฟ้าทุ่งสดซอย เลื่อนลอยลงมา วันที่ดอกฟ้า เมตตาพระรอง
ได้กูชวนร้องเพลง
เฝ้ารอ วันนั้น วันที่เววา วันที่โศกาน้ำตาท่วมห้อง พระเอกทำงาน น้ำตาไหลนอง จะมีพระรองคอยเช็ดน้ำตา ขอเป็นพระรองของฝันทีวี คอยฟ้าพระนี้จะลงพื้นลา วันที่ฟ้าทุ่งสดซอย เลื่อนลอยลงมา วันที่ดอกฟ้า เมตตาพระรอง กับก็พัน ก็ถึงเราฟังอีกสักผลงานเพลงครับ